สวัสดีครับ ช่องเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้นะครับดราม่าแวดวงฟุตบอลไทยนะครับกับสโมสร ยักษ์ใหญ่ อย่างชลบุรี FC สโมสรเก่าแก่ที่ได้ชื่อว่าอยู่คู่ฟุตบอลไทยมาแล้วหลายยุคหลายสมัยนะมีนักเตะที่เกิดจากชลบุรีก้าวไปติดทีมชาติ มากมายนะครับถือว่าเป็นสโมสร จอมปั้นเด็กนะ วันนี้เนี่ยมีประเด็นครับ มีประเด็นกับนักเตะดาวรุ่งอย่างเจ้าคอนเนอร์ชิษณุพงษ์โชติแนวรุกวัย 21 ปีที่ดันไม่มีชื่อในทีมลุยศึกไทยลีกฤดูกาล 2022/2023 ก็คือฤดูกาลนี้แหละส่งชื่อไปแล้วไม่มีชื่อ ก่อนหน้านี้เจ้าคอนเนอร์เนี่ยโผล่ไปเปิดตัวกับเชียงใหม่ FC นะก็เป็นที่เข้าใจว่าถูกชลบุรีเนี่ยปล่อยยืมตัวไปอีกฤดูกาลนะเพราะว่ากองกลางเนี่ยก็ได้นักเตะอย่าง เจ้าตั๊กบริบูรณ์นะครับจะบ้าเลยครับตั๊กสุมัญญาเนี่ยมาเสริมแดนกลาง มีทั้ง เจ้าและนะกฤษดากาแมนตัวลุกก็มีใครบ้างล่ะมีเยอะแม้ปีที่แล้วเนี่ยจะไปเล่นแบบยืมตัวกับขอนแก่นแล้วก็พาขอนแก่นเลื่อนชั้นมาได้เนี่ยแต่ว่า ในทีมก็ยังมองว่าแบบยังเด็กอยู่ยังต้องเสริมสร้างประสบการณ์สร้างกระดูกต่อ ตอนแรกทางชลบุรีเนี่ยส่งให้ไปยืมตัวกับสมุทรปราการซึ่งเป็นทีมในระดับ T2 แต่เจ้าตัวเนี่ยดันไม่ไปรายงานตัวนะครับก็ถือเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของทีมอย่างชัดเจนนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ดอดไปเปิดตัวเชียงใหม่ใช้คำว่าดอดเพราะว่าทางชลบุรีเนี่ยไม่ได้รับรู้นะครับว่าทางคอนเนอร์เนี่ยจะไปเปิดตัวเชียงใหม่นะ แต่สัญญาของคอนเนอร์ชลบุรีเนี่ยใกล้จะหมดแล้ว ตรงนี้แหละครับมันเป็นปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ดีๆไปเปิดตัวกับเชียงใหม่ต้องการที่จะไปเล่นแบบยืมตัวจนกว่าสัญญากับชลบุรีเนี่ยจะหมด ซึ่ง ทางบิ๊กบอลนะครับศศิษย์สิงโตทองได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ว่าการที่จะออกใบยืมตัวให้เนี่ยมันก็ต้องมีขั้นมีตอนนะนักเตะเนี่ยอยากจะไปอยู่กับเชียงใหม่ก็ไม่ได้ว่าแต่ว่า ต้องกลับมาต่อสัญญาก่อนตรงนี้เนี่ย หลายคนมองว่า มันไม่มืออาชีพหรือเปล่ามันเป็นการแบบว่าขัดขวาง อาชีพของเด็กหรือเปล่านะ ผมอ่านคร่าวๆมาแล้วนะแล้วก็ด้วยความที่เราเนี่ย รู้กันดีครับว่า วัฒนธรรมหรือว่าธรรมเนียมของชลบุรีเนี่ยมันเป็นแบบไหนเราก็เลยมอง ไปในมุมที่ว่าเรื่องนี้เนี่ย เจ้าคอนเนอร์ทำไม่ถูกนะฮะคุณบอลศักดิ์สิทธิ์สิงโตทองเนี่ย เขาบอกว่า โดยปกติแล้วเนี่ยนักเตะที่เป็นเยาวชนเนี่ยที่ทีมปลุกปั้นมาไม่ว่าจะเป็นอะคาเดมี่ของบ้านบึงหรือว่าท่าข้ามพิทยาคมที่เจ้าคอนเนอร์เนี่ยเคยไปเล่นอยู่เนี่ย พอเติบโตขึ้นมาแล้วเนี่ยชลบุรีเนี่ยเขาเลี้ยงดูนะครับมีที่พักให้มีโรงเรียนให้ศึกษามีอะคาเดมี่ให้ฝึกฝีเท้าสัญญาของคอนเนอร์เนี่ยจะหมดในปีหน้านะธันวาคมปีหน้าซึ่งก็หมายความว่า ตอนนี้ยังไม่หมดสัญญาแล้วก็เงินเดือนที่เซ็นกันไว้เนี่ยหลักพันนะ คุณบอลเขาบอกเนี่ยผู้จัดการทีมชลบุรีเขาบอกว่าเซ็นไว้หลักพันนะแต่ว่าด้วยความที่นักเตะเนี่ยมีฝีเท้าที่โดดเด่นเกินรุ่น มีการพัฒนาไปเล่นกับ ทีมชุดนู้นชุดนี้ติดทีมชาติไทยชุดเยาวชนมาแล้วก็คือมีแววดีนะเขาก็ไม่ได้ให้หลักพันหรอกครับเพราะว่าให้หลักพันเด็กมันจะอยู่ยังไงถูกไหมฮะ เขาให้หลักหมื่นนะครับซึ่งก็ให้หลายหมื่นอ่ะ แล้วคุณบอลก็ได้บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ย แนวทางของชลบุรีมันจะเป็นแบบเนี้ยนักเตะที่ยังเป็นเยาวชนอยู่อาจจะเซ็นสัญญาได้หลักพันแต่คนไหนที่แววดีก็จะเพิ่มเงินให้แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งที่ทุกคนจะต้องทำตามก็คือต่อสัญญากับทีมนะครับ3ปี นะแต่เรื่องของชลบุรีกับชิษณุพงษ์เนี่ยดันไม่ได้ต่อสัญญากัน3ปีแล้วก็กลายเป็นว่าพอสัญญาใกล้จะหมดเนี่ยเจ้า คอนเนอร์เนี่ยก็เลย บอกว่าจะไม่ต่อ3ปีนะแต่คือจะรอให้หมดเลยแล้วก็ไปเล่นแบบยืมตัว ทีเนี้ยทางชลบุรีก็เลยมองว่าคอนเนอร์เนี่ยไม่ได้เคารพกฎที่สร้างมานะโดยจะอ้าง ในเรื่องของสัญญาว่าจะหมดแล้วสามารถไปเล่นที่ไหนก็ได้ชลบุรีก็อ้างได้ครับว่า ในสัญญาเนี่ยเงินเดือนคุณหลักพันนะแต่ผมให้หลักหมื่นตรงนี้ยังเห็นอกเห็นใจนักเตะเลยแต่ว่าพอถึงเวลาเนี่ยนักเตะที่เขาใช้เวลาปั้นมาใช้เวลาในการเลี้ยงดูดูแลมาเนี่ย สุดท้ายต้องปล่อยไปฟรีๆให้ทีมอื่นเนี่ยโดยที่ อะไรหลายๆอย่าง ระหว่างนักเตะกับผู้ใหญ่เองเนี่ยยังไม่เคลียร์เนี่ยเขาก็มองว่าไม่เป็นธรรมสำหรับชลบุรีเหมือนกันนะฮะตรงนี้คุณบอลศักดิ์สิทธิ์สิงโตทองเนี่ยเขาเลยยืนยันนะครับว่า เขาจะไม่ออกใบยืมตัวให้นั่นก็แปลว่าดีลระหว่าง เชียงใหม่กับชิษณุพงษ์ที่จะไปเล่นแบบยืมตัวเนี่ยก็คือล่มไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เข้าข่ายว่าอยู่ใน ภาวะของการเคว้งนะเพราะว่าอย่างที่บอกสัญญาเนี่ยจะหมดปีหน้าครับเนี่ยธันวาคม 2023 เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีชื่อในทีมชลบุรี ในการลงเล่นเลกแรกแล้วทางออก ที่เหลืออยู่ก็คือรอให้หมดสัญญานะฮะแต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ย ทางชลบุรีเองเนี่ยก็บอกว่าจะไม่จ่ายเงินหลักหมื่นแล้วนะที่เคยช่วยเหลือเนี่ยจะจ่ายตามสัญญาเนี่ยแหละหลักพันเว้นแต่ว่านักเตะเนี่ยเข้ามาคุยกันตัวคอนเนอร์เองเนี่ยหรือว่าผู้ปกครองหรือเอเจนต์เนี่ยต้องเข้ามาคุยทางชลบุรีนะเพื่อหาทางออกเรื่องนี้เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะจบแบบว่าไม่สวยแล้วก็ อีกเลกหนึ่งอ่ะจะได้เงินเดือนแค่หลักพันต่อเดือนอ่ะซึ่งถ้ารับได้ก็โอเคแต่ถ้ารับไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องเข้ามาคุยกันและอีกเรื่องนึงก็คือชื่อเสียงนักเตะเนี่ยมันก็จะเสียนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกชลบุรีเป็นทีมใหญ่เป็นทีมที่เขาเรียกว่าเป็น รุ่นใหญ่ในวงการไทยลีกนะการที่นักเตะเนี่ย มีเรื่องทะเลาะกับสโมสรแล้วก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นการที่นักเตะเนี่ยแสดงออกถึงความงองแงแบบเนี้ย ทีมไหนก็จะกล้าจ้างไปล่ะครับทางออกตอนนี้ก็คือ กลับมาชลบุรีก่อนชลบุรีเนี่ยอาจจะส่งชื่อไปเล่นกับทีมพันธมิตรอื่นๆใน T2 T3 ยังได้อยู่นะครับแต่ส่วนเล่นกับชลบุรีเนี่ยไม่ได้แล้วหรือไปเชียงใหม่เนี่ยไม่ได้แล้วไปดีลเองอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว ล่าสุดครับตัวชิษณุพงษ์เองเนี่ย ก็ได้โพสต์เคลื่อนไหวหลังจาก คุณบอลศักดิ์สิทธิ์สิงโตทองเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อหลายๆสื่อนะถึงเรื่องดังกล่าว ชิษณุพงษ์โพสต์นะครับ อย่าตัดสินคนอื่นถ้าคุณได้ยินจากเขาอยู่ฝั่งเดียวขอบคุณครับ ซึ่งก็เป็นภาพท้องฟ้าทะเลนะ คือพูดอย่างนี้มันก็ชัดเจนครับว่าถ้าได้ยินจากฝั่งชลบุรีอย่างเดียวเนี่ยที่ออกมาตำหนิ หรือว่าพูดถึงข้อเสียของสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยฝ่ายเดียวเนี่ยอย่ามาตัดสินผมเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ยังไม่ได้โพสต์อะไรเพิ่มเติมนะตรงเนี้ย ถ้าใครดูบอลไทยหรือว่าติดตามชลบุรีติดตามสุขศักดิ์สิทธิ์นะรายการของ บิ๊กบอลเขาเนี่ย เราจะเห็นเลยนะครับว่า คอนเนอร์เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน น้องรักนะที่ คุณบอลเนี่ยเขา เวลาเขาไปถ่าย vlog พาไปกินข้าวหรือไปอะไรเวลาปิดฤดูกาลหรือกลับมาซ้อมเนี่ยแม้กระทั่งมาพักที่บ้านนะบ้านพักที่อยู่ในบ้านโซนเดียวกับตัวคุณบอลเนี่ย คุณบอลเขาก็ดูแลอย่างดี ร่วมกับอะไรเจ้านายนายฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ ทรงชัยทองชำ เจ้าปั๊บกสิดิตกาลสินธุ์คือนักเตะ ดาวรุ่งเยาวชนชลบุรีเนี่ยมีมากมายและพร้อมที่จะทะลุขึ้นมาสู่ชุดใหญ่แต่มันก็ต้องเป็นไปตาม ขั้นตามตอนเป็นกระบวนการอย่างที่บอกเป็นวัฒนธรรมของชลบุรีเขาการที่จะมางัดข้อมางองแงมาแบบ ไม่ทำตามสิ่งที่บอกโดยเฉพาะการที่เขาให้ไปรายงานตัวกับสมุทรปราการเนี่ยตรงนั้นยังอยู่ในสัญญาอยู่ แต่ว่าดันไม่ไปเพราะว่าไม่อยากไปหรือว่าเพราะเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะฟังขึ้นนะครับนักเตะอย่างเจ้าและกฤษดากาแมนเนี่ยกว่าจะได้ขึ้นมายืนตัวหลักของชลบุรีเนี่ยก็ต้องอาศัยการไต่ระดับจากทีมเยาวชนการรับเงินเดือนที่หลักพันมาแล้วแล้วก็พัฒนามาเป็นหลักหมื่นชลบุรีเนี่ยพร้อมจะผลักดันนักเตะไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแล้วก็มีอนาคตติดทีมชาติหรืออะไรก็ตามแต่ว่าต้องเป็นเวลาที่เหมาะสมทั้งในเรื่องของฝีเท้าทัศนคติ เท่านั้นนะครับ นักเตะอย่างสินทวีชัยอดุลละโซ นักเตะอย่างเกิกฤทธิ์ทวีการนักเตะเหล่านี้เนี่ยเป็นต้นแบบของน้องๆได้ดีครับว่า DNA ของชลบุรีเนี่ยเขาสร้างคนมาแบบไหนนะฮะการที่คอนเนอร์เนี่ยต้องถือเป็นลูกหม้อนะเพราะว่า ถูกดึงตัวมาอยู่ท่าข้าพิทยาคมเนี่ยตั้งแต่สมัยเล่นบอลขาสั้นบอลเจ็ดสีน่ะชลบุรีก็ปั้นมาแล้วก็เป็นนักเตะที่ดีฮะมีความเร็วมีจินตนาการในการเล่นนะก็ น่าเสียดายนะฮะถ้าจะต้องแบบ เหมือนกับว่าหายไปเล็กนึงอ่ะแล้วก็ชื่อเสียงในวงการเนี่ยอาจจะเสียไปเลยก็ได้ตรงเนี้ย ตัวคอนเนอร์ชิษณุพงษ์โชติเนี่ยควรจะออกมาพูดคุยหรือว่าเปิดใจกับ ทางชลบุรีอย่างชัดเจนนะฮะการมาโพสต์ Facebook หรืออะไรเงี้ยมันทำให้คนเนี่ยเขามองไปต่างๆนานาได้ทางออกทางเดียวเลยก็คือเข้าไปคุยกับชลบุรีครับตรงนี้ยังไม่ถือว่า สายไปนะฮะเพราะว่า อย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ไม่ว่าจะเป็นการส่งตัวไปเล่นกับทีมอื่นก่อนนะแล้วก็มาเคลียร์เรื่องอะไรที่รู้สึกอะไรไม่เป็นธรรมสัญญาไม่เป็นธรรมหรืออะไรก็มาคุยกันก่อนนะครับเพราะว่าตัวทางคุณบอลศศิษย์เนี่ยเขาก็บอกแล้วนะครับว่าให้เข้ามาคุยกันนะ ใครพูดอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะพูดต่างๆนานาเนี่ยตัวทางด้านครอบครัวด้วยเอเย่นด้วยอะไรเงี้ยเข้ามาคุยกันก่อนเลยอย่าไปคิดเองเออเองนะว่าอะไรต่างๆแบบเรายังเป็นนักเตะเยาวชนอยู่นะมีนักเตะหลายคนที่ โด่งดังขึ้นมาแล้วก็ หายไปมากมายนะครับแต่ว่าเคสนี้เนี่ยผมว่ายังพอไอ้นี่นะยังพอพูดคุยแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ยังไม่สายไปขนาดนั้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทั้งตัวคอนเนอร์เองนะน้องก็ผมเห็นในคลิปของ สุขศักดิ์สิทธิ์บ่อยๆน้องก็น่ารักมีความเป็นนอบน้อมผู้ใหญ่เป็นนักเตะที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะเรื่องของสัญญาหรือว่าอะไรที่รู้สึกไม่เป็นธรรมแล้วก็ตัดสินใจแบบไม่รู้นะว่าตัดสินใจเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมาคุยกับ คุณบอลเขาก่อนนะครับเขาไม่ได้ใจร้ายนะเป็นพี่ที่ดีครับแล้วก็ชลบุรีก็เป็นทีมที่ดีและพร้อมที่จะผลักดันให้คุณไปเป็นนักเตะที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปนะฮะก็เดี๋ยวเรื่องนี้เรามารอดูนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่เป็นกำลังดราม่าใหญ่ของฟุตบอลไทยเลยนะครับช่วงนี้ก็ไม่พบกันหลายวันเลยนะฮะเพราะว่า ผมก็ฝนตกนะฮะ ฝนตกก็เลยไม่ค่อยได้มาพบกันนะครับครับก็คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกเลยครับวันนี้ลาไปกันนะครับสวัสดีครับ
กดแชร์กดไลค์
เซ็กซี่ด้วย
เออ กวัก วู้
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง